ทุกครั้งที่บ้านเราเกิดภัยพิบัติใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยคำถามที่ตามมาตลอดเลยก็คือ เราพร้อมรับมือกันแค่ไหน วันนี้ก็เลยอยากจะมาชวนคุยกันเรื่องข้อเสนอพิมพ์เขียวใหม่สำหรับการจัดการภัยพิบัติของประเทศไทยครับ ซึ่งหลายคนมองว่ามันอาจจะเป็นคำตอบของคำถามนี้เลยก็ได้ เราจะมาเจาะลึกกันว่าพิมพ์เขียว สี่ ข้อที่ว่าเนี่ยมันจะเข้ามาปฏิวัติระบบที่เป็นอยู่ แล้วก็ทำให้เราพร้อมสำหรับวิกฤตครั้งหน้าได้จริง ๆ หรือเปล่า เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นมาจากภาพที่เราน่าจะคุ้นๆตากันดีครับ ก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่กับสงขลาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นมันไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปนะครับ แต่มันได้กลายเป็นเหมือนตัวจุดชนวนครั้งสำคัญ ที่ทำให้สังคมต้องหันกลับมาถกเถียงกันอย่างจริงจังว่า ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างทั้งระบบ เพราะว่าภาพน้ำท่วมที่เราเห็นกันวันนั้นนะครับ มันไม่ได้บอกเราแค่ว่าโอ้โห ฝนตกหนักจัง แต่มันคือสัญญาณเตือนที่ดังมากๆเลยว่า โครงสร้างการรับมือภัยพิบัติของประเทศที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันอาจจะเก่า แล้วก็มีปัญหาฝังรากลึก เกินกว่าจะรับมือกับความท้าทายของโลกยุคใหม่ได้ทันแล้ว โอเคครับ เรามาเริ่มดูกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลยดีกว่า มันคือช่องว่างที่นับวันก็จะยิ่งกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับ ระหว่างความรุนแรงของภัยธรรมชาติในยุคนี้ กับความสามารถในการตอบสนองของภาครัฐ ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย คือตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าสภาพอากาศมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับ ฝนไม่ได้แค่ตก แต่มันตกหนักขึ้น นานขึ้น แล้วก็ถี่ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นก็ค่อยๆ ดันให้น้ำท่วมเข้ามาในพื้นที่ที่ไม่เคยท่วมมาก่อน คือในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนไปเร็วขนาดนี้ แต่ดูเหมือนว่ากลไกการรับมือของรัฐยังคงทำงานในจังหวะเดิมๆ ที่มันกระจัดกระจาย แล้วก็อาจจะไม่ทันการอีกต่อไปแล้ว พอไปดูให้ลึกกว่านั้นนะครับ กลายเป็นว่าปัญหาใหญ่สุดเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราขาดเทคโนโลยีนะ แต่มันอยู่ที่เรื่องของข้อมูลครับ คือความล้มเหลวในการรวบรวมและใช้ประโยชน์จากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วอย่างมหาศาลนี่แหละ อันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบที่เห็นได้ชัดมากๆเลยครับ ระหว่างระบบปัจจุบันที่เหมือนจะรอให้ปัญหาเกิดก่อน แล้วค่อยเข้าไปแก้ กับระบบที่เสนอขึ้นมาใหม่ที่จะสามารถมองเห็นแนวโน้มของปัญหา แล้วก็ลงมือป้องกันได้ก่อน คือมันเปลี่ยนวิธีคิดจากการตั้งรับ ไปเป็นการทำงานเชิงรุกอย่างเต็มรูปแบบเลย และเรื่องที่มันน่าเสียดายมากๆเลยก็คือความจริงที่ว่าเรามีข้อมูลอยู่ในมือเยอะมากนะครับ มาจากทุกแหล่งเลย ไม่ว่าจะดาวเทียม เซ็นเซอร์ต่างๆ หรือรายงานจากคนในพื้นที่เอง แต่ข้อมูลพวกนั้นกลับกระจัดกระจาย ไม่เคยถูกเอามาเชื่อมโยงกันเลย มันเลยทำให้เราอยู่ในสภาวะที่เรียกว่า รวยข้อมูล แต่จนข้อมูลเชิงลึก คือมีของดีอยู่ในมือแต่ใช้ไม่เป็นนั่นเอง เพื่อจะแก้ปัญหานี้นะครับ ดรการดีเลียวไพโรจน์ก็เลยตกผลึกแนวคิดออกมาเป็นสมการง่าย ๆ แต่ทรงพลังมากๆเลยครับว่าโครงสร้างที่จะช่วยชีวิตคนได้จริงๆเนี่ยมันต้องเกิดจากการผสมผสานของ สาม อย่างนี้เท่านั้น คือ หนึ่ง. มีข้อมูลที่ดี สอง. มีการวิเคราะห์ที่รวดเร็วแบบเรียลไทม์และ สาม. มีการลงมือปฏิบัติการที่เฉียบคมและมีประสิทธิภาพ เอาละครับ พอเห็นปัญหาเห็นสมการหลักแล้ว ทีนี้มาดูทางออกที่ถูกเสนอกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือพิมพ์เขียวปฏิวัติ สี่ ข้อที่ออกแบบมาเพื่อยกเครื่องระบบการจัดการภัยพิบัติของประเทศเราครั้งใหญ่เลยทีเดียว พิมพ์เขียวนี้จะตั้งอยู่บนเสาหลัก สี่ ต้นครับ ที่ต้องทำงานประสานกันเป็นระบบเดียวกันเลย ตั้งแต่การสร้างสมองส่วนกลางระดับประเทศขึ้นมา ส่งต่อข้อมูลไปให้ระดับจังหวัดเอาไปใช้ ดึงพลังของคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็สุดท้ายคือการสร้างกฎหมายขึ้นมารองรับ ให้การทำงานทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้จริง เสาต้นแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นหัวใจของระบบทั้งหมดเลยครับ นั่นก็คือศูนย์บัญชาการภัยพิบัติดิจิทัล หรือ ดี ดี ซี ซี ลองนึกภาพตามนะครับว่านี่คือสมองส่วนกลางของประเทศในยามวิกฤต ที่จะคอยรวบรวมแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลจากทุกหน่วยงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีหยุด เพื่อให้การตัดสินใจสั่งการต่างๆ มันเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำที่สุด แล้วพลังจากสมองส่วนกลางเนี่ยมันก็จะถูกส่งต่อไปที่พื้นที่จริง ผ่านเสาต้นที่ สอง ครับ ก็คือระบบดิจิทัลในระดับจังหวัด ที่จะเปลี่ยนบทบาทของผู้ว่าราชการจังหวัด ให้กลายเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ ที่มีข้อมูลที่ดีที่สุดอยู่ในมือ สามารถเห็นภาพรวมทั้งหมดได้แบบเรียลไทม์แล้วก็วางแผนช่วยเหลือได้ตรงจุดมากขึ้น ซึ่งก็มีข้อเสนอให้เริ่มที่จังหวัดสงขลาก่อนเลย เป็นจังหวัดนำร่องครับ มาถึงเสาต้นที่ สาม อันนี้เจ๋งมากครับ คือการปลดล็อกพลังที่สำคัญที่สุด แต่กลับถูกมองข้ามมาตลอด นั่นก็คือพลังของชุมชนนั่นเอง แนวคิดนี้จะเปลี่ยนชาวบ้านจากการเป็นแค่ผู้รอรับความช่วยเหลือ ให้กลายมาเป็นเครือข่ายข้อมูลที่เร็วและแม่นยำที่สุด เพราะเอาเข้าจริง คนที่อยู่ในพื้นที่ย่อมเห็นสถานการณ์ได้ดีและเร็วกว่าใครอยู่แล้ว ถูกไหมครับ และเพื่อให้เสาทั้ง สาม ต้นที่ว่ามาเนี่ยมันทำงานร่วมกันได้จริง ๆ มันก็จำเป็นต้องมีเสาหลักต้นสุดท้ายมาค้ำเอาไว้ครับ นั่นก็คือกฎหมายธรรมาภิบาลข้อมูลภัยพิบัติ ซึ่งต้องบอกว่ากฎหมายนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อควบคุมหรือจำกัดนะครับ แต่มีไว้เพื่อทลายกำแพงระหว่างหน่วยงาน ให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลในภาวะฉุกเฉินมันทำได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องตามกฎหมาย แน่นอนครับ แผนที่ดูดีขนาดนี้ พอจะเอาไปทำจริง มันก็ต้องเจอกับโลกแห่งความเป็นจริงอยู่แล้ว เรามาดูทั้งจุดแข็งและความท้าทายของการนำไปใช้กันแบบรอบด้านเลยดีกว่า คือถ้าดูภาพรวมอะนะครับ ข้อดีมันชัดเจนมากเลย ทั้งการสร้างระบบที่ขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริง ๆ ลดความซ้ำซ้อน เพิ่มความโปร่งใสอะไรพวกนี้ แต่ในทางกลับกันความท้าทายก็ไม่ใช่เล่น ๆ เหมือนกันครับ ทั้งวัฒนธรรมการทำงานแบบต่างคนต่างทำของราชการ เรื่องงบประมาณ เรื่องคนที่มีทักษะด้านนี้โดยตรง หรือแม้กระทั่งแรงต้านทางการเมืองที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่รู้ไหมครับว่าความท้าทายทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยอาจจะยังไม่เท่ากับอุปสรรคข้อสุดท้ายที่มันมองไม่เห็นด้วยซ้ำไปครับ ซึ่งมันก็คืออุปสรรคเชิงวัฒนธรรมที่เราอาจจะเรียกมันว่า วงจรแห่งการลืม
มีคำพูดหนึ่งของดรการดีที่ผมว่ามันสรุปปัญหานี้ได้แบบเจ็บปวดแต่จริงที่สุดเลยครับ ท่านบอกว่าวันที่น้ำท่วมทุกคนต้องการระบบ แต่วันที่น้ำลดระบบถูกลืม เนี่ยแหละครับ คือวงจรที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า และเป็นกำแพงที่ใหญ่ที่สุดของการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน
คำถามก็คือแล้วเราจะทำยังไงล่ะ ให้ระบบมันไม่ถูกลืม คำตอบก็อาจจะอยู่ที่การสร้างอะไรที่มันถาวรและจับต้องได้ขึ้นมาครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่ผูกมัดให้เกิดความต่อเนื่อง ระบบข้อมูลกลางที่มันต้องทำงานตลอดเวลา ไม่ใช่แค่ตอนมีภัยพิบัติ และการดึงชุมชนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างอย่างเป็นทางการ ซึ่งทั้งหมดนี้มันต้องการความมุ่งมั่นทางการเมืองที่มองไกลกว่าแค่วาระของรัฐบาลชุดใดชุดหนึ่ง สุดท้ายแล้วเรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันก็วนกลับมาที่คำถามสำคัญข้อเดียวเลยจริงๆครับว่า เราจะยังรอให้ภัยพิบัติครั้งหน้ามาถึงก่อน แล้วค่อยโวยวายเริ่มสร้างระบบกันอีกครั้ง หรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะสร้างระบบให้พร้อมก่อนที่วันนั้นจะมาถึง